สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธีรยุทธ์นะครับวันนี้จะมาให้ดูนะครับเป็นโช๊ค Öhlins วันนี้จะเป็นสินค้าแบบพรีเมียมเลย ก็จะมาให้ดูว่าโช๊ค Öhlins เนี่ย เป็นแบบไหนนะครับสำหรับ โช้คในกล่องนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ อันดับแรกเราดูแพ็กเกจก่อนนะครับอันนี้กล่องก็จะมีรอยมีลายนิดนึงเพราะว่า มันโดนการขีดข่วนมานะครับตรงนี้ไม่ต้องสนใจมัน แต่ว่ากล่องของแท้ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ จะมีรูปรถอยู่ด้านข้าง แล้วก็ ตรงนี้ มีโลโก้ ด้านนี้มีประวัติมีลายเซ็นของเจ้าของนะครับ แล้วก็ ตรงนี้บอกอะไรบ้าง ตรงนี้บอก serial number นะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไร นะครับ อย่างนี้ เป็นสีสปริงนะครับสีเหลือง Öhlins ยังไงก็เป็นสีเหลืองหมดละ A K A 764 K เนี่ยเท่าที่ผมรู้มาก็คือย่อมาจากคาวาซากินะครับย่อมาจากคาวาซากิ ตัวนี้ก็คือจะเป็นคาวาซากิ KR 150E นะครับ ถ้าขึ้นในตัว K เนี่ยมาจากคาวาซากิแต่ว่าจะเป็นคาวาซากิรุ่นอะไร อย่างเช่นขึ้นต้นด้วยตัว H ก็จะเป็น Honda นะครับตัวนี้ขึ้นต้นด้วยตัว K ก็จะเป็นคาวาซากิ เดี๋ยวแกะให้ดูภายใน นะครับอันนี้ผมก็แกะไปแล้วล่ะครับแต่ว่าเราก็จะมา unbox กัน นะครับ แกะมาก็จะมี อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนี้เลยนะ อันนี้คือไม่รวมอย่างอื่นไม่มีการใส่เข้าไปเพิ่มเติมนะครับ อันดับแรกเลยก็จะมี คู่มือ ในคู่มือมีอะไรบ้างเดี๋ยวไล่ดูไปเป็นขั้นตอนนะครับเป็นชั้นๆไป มีปัจจัยปรับให้มาถึง2ตัว นะครับค่ายนี้ให้มาถึง2ตัวเลยนะ ปั๊มโลโก้พร้อม หนาๆเลย เพราะว่า บางค่ายเขาก็จะให้มาแบบบางๆหรือว่าไม่ให้มาแต่ว่าตัวนี้เขาก็จะให้มาหนาเลย ชุบมาอย่างดี แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือ ใส่ใจถึงขั้นให้น็อตมาด้วย ให้น็อตเอามาใส่เลย ให้น็อตไม่พอ ให้ขาแคมมาด้วย ให้ขาแคมมาด้วยนะครับแต่ขาแคมอันนี้เป็นขาแคมเหล็ก ตัวนี้เป็นขาแคมเหล็ก ให้ขาแคมมาให้น็อตมา แล้วก็ให้ เอกสารคู่มือนะครับ เป็น ภาษาอังกฤษเล่มนี้เป็นภาษาอังกฤษบอกประวัติบอก การทำงานว่าโช้คทำงานยังไง นะครับ ตัวไหนเรียกว่าอะไรวิธีการปรับ อันนี้คือเป็นคู่มือภาษาอังกฤษ การปรับ preload การปรับ rebound การปรับ compression ลักษณะโช้ค แต่ว่าในรูปก็คือมันอาจจะไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือเขาทำมาเป็นเล่มกลาง มันได้บอกเจาะจงถึงรุ่นนั้นๆ แต่ว่ามันก็จะทำงานคล้ายๆกัน ก็จะมาถึงตัวนี้ เป็น ภาษาอังกฤษเหมือนกัน อันนี้คือบอกวิธีติดตั้งละ อันนี้บอกวิธีติดตั้ง เป็นภาษาอังกฤษ เรามาไล่ดูกันนะครับ ก็จะบอกว่า คืออะไร serial โช้ค นะครับ ให้อะไรมาบ้างในชุด มีอะไรแถมบ้าง แล้วก็บอกวิธีการติดตั้ง ว่า A B C นะครับ จะต้องทำอะไรบ้าง ทำตามขั้นตอน ถอดกระเป๋าข้างออก จะมีน็อตยึด แล้วก็ถอดตามนี้ อันนี้คือไล่ดูไปเป็น step ก่อนนะ แต่ว่ามันก็จะมี สติกเกอร์มาให้ขาวดำ แล้วก็มีเป็นสี ของ Öhlins มีมาให้แค่2แผ่นนะ ให้แค่2แผ่น 2แผ่นก็เพียงพอละ แต่สิ่งสำคัญคือมีคู่มือภาษาไทย เมื่อกี้เป็นคู่มือภาษาอังกฤษ แต่เล่มนี้เป็นคู่มือภาษาไทย ก็คือให้มาทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทย อันนี้เป็นคู่มือตรงรุ่นนะ ตรงรุ่นโช้ค ในที่จะเปิดให้ดูอันนี้ เดี๋ยวนี้ผมเอาออกไปก่อน อันนี้เป็นโฟมกันกระแทก เขาจะฉีดมาสำหรับ โช้คตัวนั้นๆเลยนะ ก็คือตัวไหนตัวนั้นเลย เปิดมาข้างใน ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีโช้ค Öhlins มาให้ มีตัวแคมรัดกระปุกให้ สิ่งสำคัญเลยก็คือ ตัวโช้ค นะครับ ตัวนี้เป็นแท้ แท้เลยนะครับ ไม่มีเกรดไหนๆแล้ว อันนี้คือแท้ที่สุดละ แท้กว่านี้ก็ น่าจะไม่มีแล้วแหละ ก็น่าจะมีอันนี้แหละ แท้สุดละ นะครับ ก็จะเป็นโช้ค Öhlins ใส่ KR ตัวหูล่าง ตัวนี้เป็นตัวหูล่างเพราะว่าตัวกระบอกโช้คยาว แกนโช้คยาว 310 มิล นะครับ ถ้าผิดขออภัยนะ ประมาณ 310 มิล ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวดูในคู่มืออีกทีนึง ก็จะมี บอกสปริง ของแท้ก็จะมีปั๊มโลโก้แบบนี้ ตัวหนังสือจะเป็น พิมพ์ชัดๆแบบนี้ ตัว เตี้ยๆอ้วนๆแบบนี้นะครับ แต่ผมให้ดูตำหนิก่อนมันมีตำหนิตรงไหนบ้างที่มันจะบอกได้บ้างมีตรงหัวตรงนี้ ยิงเลเซอร์มา บ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่นอะไร บ่งบอกมาที่หัวเลย นะครับ แล้วก็มี serial part ว่าเป็น number ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีตัวกระปุกแก๊สมาพร้อมสติกเกอร์มาแล้ว1แผ่น นะครับ ตัวสายตัวงาน ตัว หัวน็อตแก๊ส ถือว่าใส่ใจในรายละเอียด ค่อนข้างที่จะมากนะครับตัวสายนี่เป็นสายใหญ่นะ จะเป็นสายแก๊สแบบสายใหญ่เลยจะไม่ใช่สายแบบเหมือนสายเบรกนะ ตัวย้ำหัวย้ำอะไรเนี่ยเขาจะย้ำมาแบบดีอ่ะก็คือ ตามราคาว่าง่ายๆนะครับ น็อตตรงนี้ก็ เป็นอลูมิเนียมแต่ว่าเป็นวาล์วๆนะแต่ตรงนี้เป็นสแตนเลสผมชอบสไตล์แบบนี้มากกว่า มันแลดูสวยอันนี้คือแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะแล้วก็มีปั๊ม part ตรงนี้มาด้วย ตัวนี้ปรับอะไรได้บ้างนะครับตัวนี้ปรับอะไรได้บ้างตัวนี้ปรับ ได้3จุดหรือเขาเรียกว่าโช้คปรับ3จุด ก็คือ ปรับ ค่าความแข็งของสปริงนะครับ หรือ preload สปริง ตัวนี้ก็คือสามารถปรับให้มันแข็งได้ หรือถ้าเราคิดว่ามันแข็งไปเราก็ปรับให้มันอ่อนก็คือขันขึ้นเพื่อที่ให้มันอ่อนลงไปแต่นี่คือค่าที่เขาเซตมาจากโรงงานนะตรงเนี้ย คือส่วนใหญ่แล้วตรงเนี้ยเราจะไม่ปรับแล้วก็ตัวเนี้ยจะไม่มีจิ๊กที่เป็นจิ๊กน็อตล็อกนะ ก็จะใช้ประแจนะคลายตัวหนึ่งออกมาก่อน ก็คือเขาจะขัน2ตัวบีบเข้าหากันเพื่อที่จะล็อกเราก็คลายออกแล้วเราก็ปรับเอาตามที่เราชอบ ถ้าเราคิดว่ามันแข็งไปเราก็ ทำตำหนิไว้ก่อนก็ได้ เราก็ค่อยๆปรับขึ้นมากี่รอบก็ว่าไป หรือเอาเวอร์เนียวัดไว้ก่อนจากตรงไหนถึงตรงไหนก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับวัดไว้ก่อนแล้วเราปรับมาแล้วเรารู้แล้วเราลองดูก่อนว่ามันโอเคไหมถ้ามันโอเค ก็ ไม่ต้องปรับแต่สมมติว่ามันรู้สึกว่ามันแย่เราก็กลับมาที่เดิมได้กลับมาค่า standard ของบริษัทได้ แล้วก็ปรับ preload สปริงได้ ปรับ compression ได้ปรับ rebound ได้ นะครับ ตัวนี้จะปรับได้3จุดจริงๆแล้วมันปรับได้4จุดก็คือตรงนี้อีกที่หนึ่ง ตัวนี้คือปรับ ให้ ตัวโช้คเนี่ยยาวขึ้นได้อีกประมาณ 5-10 มิล แต่ส่วนใหญ่แล้วตรงนี้เราจะไม่ค่อยปรับไปแล้วเพราะว่า เราต้องการให้มันเตี้ยส่วนใหญ่หรือว่าต้องการความพอดีนะครับส่วนใหญ่จะปรับให้มันสูงขึ้นอ่ะเราจะไม่ค่อยปรับนอกจากเราจะเอาโช้คตัวนี้ไปใส่ผิดรุ่น แล้วเราต้องการให้มันยาวมากกว่าเดิมหรือต้องการให้มันสั้นมากกว่าเดิมนะครับถ้าเป็นโช้คตรงรุ่นเขาจะทำมาให้มันยาวเท่าเดิมหรือสั้นกว่าเดิมนิดนึงเพื่อที่จะให้เรา ได้ทำการเซตช่วงโช้คเนี่ยได้ง่าย ตัวเนี้ย ถือว่า ผมน่าจะไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะเพราะว่าด้วยตัวมันเองแล้วมันดีอยู่แล้วนะครับด้วยแบรนด์นะ ด้วยแบรนด์มันอ่ะมันดีอยู่แล้ว ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เขาก็ใฝ่ฝันที่จะใส่แหละถ้าเป็นสายมอเตอร์ไซค์นะ ก็จะมี Öhlins มี Nitron นะครับที่เขาจะใฝ่ฝันใส่กันก็คือน่าจะ top หัวละ โชว่าน่าจะไม่ค่อยเห็นมีใครใส่นะ ของพวก KR หรือของพวกสกุล2จังหวะก็จะมี Öhlins เนี่ย แทบจะครองตลาดมากที่สุดละ ส่วน Nitron เนี่ย คนกลุ่มน้อยที่จะใส่เพราะว่าโช้คมันราคาต้นหนึ่ง มันสูงมากถึงสูงมากๆนะครับ ถ้าพวก Öhlins เนี่ยถือว่าสูงแล้วอันนั้นคือหลายเท่าเลย นะครับส่วนตัวนั้นคือผมคิดว่า น่าจะจับต้องยากเราก็เลยเอาตัวนี้มาให้รีวิวดีกว่าเอาตัวนี้มารีวิวดีกว่าเพราะว่าตัวนั้นถึงเป็นผมก็คงซื้อไม่ไหวมารีวิวนะครับตัวนี้ยังพอ ไหวนะครับที่จะเอาหามาให้หรือหามาจัดขายให้นะครับเพราะว่าราคามันไม่ได้สูงมาก ก็ประมาณนี้นะครับโช้ค ปรับได้ประมาณนี้ส่วนที่ปรับอะไรยังไงเดี๋ยว ผมไปใส่ที่รถแล้วเดี๋ยวผมปรับให้ดูอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวยังไงแล้วมารีวิวให้ฟังนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไง บ้างนะครับหรือใครสนใจก็ทักมานะครับหรือจะเอาตัวที่รีวิวเนี่ยตัวนี้เลย เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับ ถ้าผมลงคลิปนี้ไปแล้ว เกิน1เดือนเนี่ย ของอาจจะไปก่อนแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าคนเห็นแต่ถ้าสมมุติว่าดูวัน2วันลองทักเข้ามาเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับ ราคาผมก็จะลงไว้หน้าเพจแล้วทักมาบอกว่า ผมดูรีวิวมาเห็นพี่บอกว่า ให้ราคาพิเศษถ้าจะซื้อค่อยทักมาคุยกันแต่ถ้าจะถามราคาดูหน้าเพจเลยเรามีราคาอยู่หน้าเพจอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองใส่หรือ จะรีวิวที่ตัวรถให้ดูอีกทีนึงนะครับไม่ต้องกลัวยังไงก็ได้รีวิวแน่นอน แต่ถ้า จะช้าจะไวยังบอกไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ธีรยุทธ์กันด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
I'm the party starter, party starter, party starter, party starter. I'm the party starter. Everybody, let's go.